สวัสดีค่ะทุกคนทั้งคนดูใหม่แล้วก็คนดูเก่านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับหัวข้อความสัมพันธ์ที่ แหมจะชัดเจนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่เอาเป็นว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรก็ลองมาดูเนาะว่ามันจะตรงกับคุณไหม เป็นเรื่องระหว่างคุณกับเขาอัปเดตพลังงานเขาและอัปเดตพลังงานคุณดูว่า มีอะไรอัปเดตอ่ะอัปเดตเยอะเลยใช่ไหม <laughs> มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในแต่ละสัปดาห์นะคะ ก็ถ้ารักกันชอบกันเนาะก็อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และแม้แต่กระทั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ยังไงก็สนับสนุนกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ แชร์คลิปไปเยอะๆเลย จะได้มีเพื่อนๆใหม่เข้ามาร่วมกันเยอะๆ แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อไพ่ข้อความนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมีรีวิวให้ดูว่ามีไพ่แบบไหนบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะว่า สถานการณ์คุณกับเขาในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นอย่างไรบ้างอ๋อบอกก่อนเลยนะคะว่า มีคนถามมาเยอะมากเลย Random กับ Collective มันต่างกันอย่างไร อันนี้ก็ต้องตอบซ้ำอีกรอบหนึ่งเลยก็คือ Random มันจะเอามาใช้กับพลังงานไม่ได้นะคะ <laughs> แต่เข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่ใช้คำนี้คนไทย ดังนั้นมันผิด มันต้องใช้คำว่า collective มันถึงจะใช้ได้กับพลังงานเนาะ เอาเป็นว่า collective ก็คือการรวมพลังงานโดยรวมๆเข้ามา pick a card ก็เป็น collective เหมือนกันนะคะ แต่มันจะแยกย่อยออกไปเป็น pick a card มันจะได้เข้าใจง่ายขึ้น แต่พลังงานเขาเรียกว่า collective นะ ถ้าส่วนตัวก็มาดูส่วนตัวซึ่งมันจะไม่ใช่ collective แล้วมันก็จะเป็น personal แบบนั้นไปเนาะ โอเค เอาเป็นว่าเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราก่อนเลยเนาะ ดูได้ทุกราศีนะจ๊ะ อย่าลืมสถานการณ์ตรงไปดูได้เลยนะจ๊ะ มาเริ่มเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราอัดคลิปไว้รวมกันเนาะ อย่างที่บอกวันนี้ก็อันนี้คลิปที่หก คลิปสุดท้ายแล้วไม่ไหว จะไปกินข้าว <laughs> แต่เดี๋ยวมาดูพลังงานดีกว่าว่าของของวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะคลิปนี้ อัดขณะที่หิวข้าว วันนี้วันนี้ทานอะไรกันบ้างคะ มีเมนูเด็ดๆทิ้งไว้ได้นะเผื่อเรายังไม่เคยลองเราจะได้ไปลองเนาะ แต่บางอย่างลองครั้งแรกแล้วคือโอ้โหไม่ไหวค่ะ ครั้งเดียวในชีวิตเลยจริงเขามีนะ เราไม่ทานเผ็ดเนาะเอามาเปลี่ยนเรื่องค่ะ เข้าเรื่องของเรา อ่ะพลังวันนี้นะจ๊ะ อืม Strength Reverse เหนื่อย ไม่มีแรง ไม่มีกำลังใจ ว่างั้น ไม่มีความมั่นใจด้วย The Chariot Upright โอ้ แต่ว่ามีแรงขับเคลื่อนอยู่นิดนึงนะคะ ที่อยากจะไปต่อ ยังดีที่มี อู้เดี๋ยวนะ ให้ดูมอไซค์เขาน่ารักน่ารักดูสิ โอ้ย น่ารักจังเลย <laughs> สกูตเตอร์ ขี่มาอีกสามวันจะถึงไหมเนี่ยดูแบบว่าพลังไม่ค่อยเยอะ อ่า แล้วก็ The Emperor Reverse ระวังนะคะ คู่กรณีของคุณนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียว ดูเหมือนจะเหวี่ยงเบาๆเนาะ อ่า Ten of Pentacles Upright บุคคลท่านนี้นะคะ พลังงานแตกต่างจากทุกทุกวันเลย พลังงานของคนคนนี้ในวันนี้ก็คือ มีเงินมีทองค่ะ มีตังค์มีตังค์หน้าที่การงานดี แต่ที่อารมณ์ฉุนเฉียวเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ ไปส่องโลกออนไลน์ของคุณหรือไปได้ยินอะไรเกี่ยวกับคุณมาแล้วก็โกรธค่ะ โกรธ <laughs> เขากำลังโกรธและก็กำลังงอนให้คุณอย่างมากตอนนี้ไปทำอะไรคะ ดูงอแงจังเลยอ่ะไพ่อ่ะ Four Pentacle อ๋อหึง หึงค่ะหึง ไม่มีปัญหาอย่างอื่นยกเว้นหึง คุณไปถ่ายรูปคู่ใครหรือเปล่าคะ ถึงทำให้เขารู้สึกเช่นนี้ นี่มา Page of Wands Reverse อาทิตย์ที่แล้วเนาะของคลิปที่แล้วที่เราอัดก่อนหน้านี้ก็เพจเยอะแบบนี้แหละ อยากคุยแต่ไม่คุย อันนั้นมันคนละอารมณ์ แต่อันนี้อารมณ์หนึ่ง King of Pentacles Reverse มาและความงอแง คุณเอ๋ย งอแงเยอะด้วยนะคะ เตือนนะ ขอเตือน Nine of Swords Reverse เครียดมาก เอ้ย <laughs> ถอนหายใจ <laughs> The Fool จะ take action อยู่นะคะใจเย็นๆ เหมือนจะไม่อยากคุย แต่จะมี take take action บางอย่างนี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าอะไร มาดูพลังงานของคุณก่อนดีกว่าว่าคุณไปสร้างสรรค์อะไรไว้ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ <laughs> อ่ะ Nine of Cups เขาเห็นคุณไป flirty flirt อะไร คุณ คุณไปหยอด หรือคุณไปทำอะไรที่เหมือนเป็นการหยอดหยอดคนอื่นๆให้เขาเห็นหรือเปล่าคะ แหม มีหน้าเขาหึง <laughs> อ้าว อะไรอีก Ace of Cups โอเค Reverse นะคะ คุณทำให้เขาเห็นว่าคุณเลิกกับเขา ทิ้งเขาไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงเอาจริงๆไหมอะพลังงานของคุณบอกว่าคุณยัง move on จากเขาไม่ได้ คุณยังไม่ได้ไปจากเขาแค่ไม่ได้สนใจเขาเหมือนเดิมเท่านั้นเอง อ่ะ Five of Swords นี่ไง คุณแค่ต้องการเอาชนะเขาตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะบอกนะคะว่า มันจะเป็น backfire ถ้าคุณไปเล่นเกม ดังนั้นตอนนี้ถ้าเล่นเกมเรียกร้องความสนใจนะจ๊ะที่รัก หยุดตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยเพราะคนคนนี้ไม่โง่ เขาฉลาดแค่ขาดความรอบคอบไปเท่านั้นถึงได้ตามเกมคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะบอกว่าณตรงนี้เลยไพ่ของคุณมันออกมาชัดเจนเลยว่าคุณกำลังเล่นเกม หรือถ้าคุณบอกฉันไม่ได้เล่นเกม จิตใต้สำนึกของคุณอาจจะพาคุณเล่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เรามันจะเป็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราต้องการจะเรียกร้องความสนใจจากใครสักคนหนึ่ง เรามักจะแสดงออก โดยเอาคนอื่นนี่แหละค่ะมาเป็นตัวละครเสริมแล้วทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกอะไรเบาๆ ดังนั้นเลยไพ่มันขึ้นมาว่าตอนนี้เขาเห็นคุณไปจ้อแจ๊ะกับคุณนู้นคนนี้ทำตัวแบบว่าเหมือนโสดมาก เหมือนไม่มีคนคุยเลย แล้วก็เหมือนกับแบบว่า flirty ก็คือจีบไปเรื่อย ซึ่งจริงๆคุณอาจจะไม่ได้จีบนะ แต่คุณอาจจะพูดกับคนอื่นดี แต่เพียงเขาอะมองว่าคุณไปแสดงออกแบบนั้น เขาไม่ได้มองว่าคุณเล่นเกมหรืออะไร แต่พลังงานของคุณมันบอกกับเราว่าณตรงนี้เลยคุณกำลังพยายามที่จะเอาชนะเขา โดยการหาใครสักคนก็ได้เข้ามาเพื่อทำให้คุณ move on สำเร็จ นี่แหละที่เราบอกว่าถ้าคุณกำลังทำอยู่อย่าทำ หรือถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำ หรือไม่รู้เลยจริงๆว่าคุณจะทำ ลองหาเวลาคุยกับตัวเองดีๆ แล้วก็ค่อนข้างระมัดระวังนะคะ เพราะเราบอกไว้แล้วว่ามันจะเป็น backfire ก็คือ backfire ในที่นี้คือมันจะกลับมาสร้างปัญหาให้เราในภายภาคหน้าเนาะ เฮ้ยเหนื่อยเลยเอามาสิ่งที่เขาไปเห็นจากโลกออนไลน์หรือแม้แต่กระทั่งตัวเป็นๆเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นพลังงานคุณแบบนี้ เห็นคุณไปจ้อแจ้ทำดีกับคนอื่น หรือเห็นคนอื่นเข้ามาทำดีกับคุณแล้วคุณก็ดีตอบนะคะ มันสร้างความเสียหายอย่างมากต่อจิตใจเขาในช่วงนี้ เพราะเขารู้สึกว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เราเป็น King of Pentacles เราเป็น The The Emperor ด้วยนะ เรามีตังเราเป็นคนยิ่งใหญ่อลังการ เราเป็นคนมีความสำคัญมากๆ ทำไมไม่มาเอาใจเรา อันนี้ก็เกินไปนะ หมายถึงพลังงานเขานะเกินไปไม่ใช่เรา คือเขาเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้ไปส่องคุณนะ แล้วมันเป็นการส่องที่ไปพบเจอบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาไม่ถูกใจ แล้วไพ่มันก็ออกมาเลยว่าเป็นเรื่องชู้สาว ดังนั้นคุณต้องไปประเมินตัวเองแล้วหรอว่ามันมีใครไหม เพื่อนบางคนอาจจะเข้ามาล้อมาล้อเล่น แล้วทำให้เขาเข้าใจผิดอันนี้ก็เป็นไปได้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า The Emperor ประสาทแดกท่านนี้นะคะ ขออนุญาตพูดหยาบคายนิดนึงนะคะ ประสาทแดก ถ้า The Emperor ผีบ้าคนนี้นะคะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาแล้วก็วัยต่างกับคุณ มันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าการสนทนาของคุณกับบุคคลท่านนั้นคลาดคลาดเคลื่อนไปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าบางทีเราใช้ภาษาที่มันแตกต่างกันเนาะ อย่างบางคนมาคอมเมนต์เรา เรายังอ่านไม่รู้เรื่องเลย บางทีคุณใช้ภาษาไทยยังไงคะเนี่ย สะกดผิดสะกดถูกเรายังงง เพราะฉะนั้นมันเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะคะ ตรงนี้ แต่หลักๆเลยคืออย่างที่เราบอกไปถ้าคุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกหึงหวงอย่าทำนะคะ เลิกทำมันไม่ดี แล้วที่สำคัญถ้าจะเอาใครสักคนหนึ่งมาเพื่อ เพื่อที่เราจะได้ลืมอีกคนหนึ่งก็อย่าทำอีกต้อง move on ด้วยตัวของตัวเองไม่งั้นไม่มีทางเยียวยาได้ แล้วคุณก็จะกลายเป็นบุคคลแบบนี้ในอนาคตก็คือ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ใช่ไหมเอามาดูซิมีอะไรเพิ่มเติมเพราะมันไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลยยกเว้นแต่หึง ดังนั้นตอนนี้คนคนนี้หึงหวงนะคะ อยากจะไปต่อกับคุณและอยากให้คุณกลับมาไปต่อกับเขา แต่ถามว่าเขาจะคุยกับคุณไหม ไม่ดูแล้วไม่ แต่จะมีการ take action อ่าตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ต่อว่า ที่เขาจะ take action มันเป็นการทำอะไร Five of Pentacles อ๋อก็ไม่แน่นะ ถ้าคุณไม่ค่อยเห็นคนคนนี้ใช้โซเชียลมีเดียสักเท่าไหร่ <laughs> เขาอาจจะเริ่มต้นใช้ได้นะคะ หรือถ้าคุณเห็นเขาไม่ค่อยสุงสิงกับใคร สมมติว่าอยู่ที่ทำงานเดียวกัน หรือพบเจอกันในชีวิตประจำวัน แล้วคุณเห็นเขาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายหรือไม่ค่อยสุงสิง หรือทำอะไรที่มันปกติทั่วๆไปที่คุณเห็นทุกวันทุกวันมาเป็นระยะเวลานาน คนคนนี้จะเริ่มต้นทำอะไรที่มันแตกต่างไป เป็นการเรียกร้องความสนใจกลับคืนไปเช่นกัน อารมณ์เหมือนประมาณว่าศีลเสมอกันเลยค่ะ ไม่แพ้กันเลย คุณทำอย่างไรเขาก็ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละมันจะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคตเราถึงได้บอกว่าถ้าคุณกำลังทำอยู่ให้เลิกทำเขาจะได้ไม่ต้องทำแบบนี้ มีอะไรก็จะได้คุยกันดีๆ เผื่อว่าเขารู้สึกเฮ้ยอยู่ๆคุณหายไปอ้อคุณหายไปคุณไปทำมาหากินหรืออะไรก็ตาม ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อย่าตั้งใจหายไป เพราะอยากให้เขาตามนะคะ อย่างที่เราบอกมนุษย์ทุกคนเกิดมา มันรู้อยู่แล้วแหละ มันมีเซนส์บางๆรู้อยู่แล้วว่านี่เรียกร้องความสนใจ นี่เรื่องจริงนึกออกไหมเอ่ย มันมีเยอะผู้หญิงอ่ะ จริง ๆ มีเยอะมากเลย โดยเฉพาะมาดูดวงกับเราจะชอบมาเล่าให้เราฟังว่า คุณนู้นคนนี้แนะนำค่ะว่าให้แกล้งหายไป จะแกล้งทำไมคะ ถ้าจะหายหายไปเลยค่ะ คือ move on ไปเลย ไม่ต้องไปสนใจเขาต่อ แต่ถ้าจะเล่นเกมอย่างนี้ให้หยุดนะคะ เพราะอย่างที่บอกคุณก็จะได้เกมกลับไปเหมือนกัน แล้วสุดท้ายใครจะแพ้ใครจะชนะขออนุญาตดู เพราะเท่าที่ดูไม่แพ้กันเลยนะจ๊ะ อืม จะได้กลับมาหากันอยู่นะ กลับมาหากันในที่นี้อาจจะไม่ได้คบกันหรือสานความสัมพันธ์ต่อ กลับมาหากันในที่อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกันต่อ กลับมาคุยกันแล้วจะอย่างไรต่อ Three of Pentacles อ่ะก็ดูเหมือนปรองดองกันดีนะมีอะไรเพิ่มมา แม่ไม่ค่อยไว้ใจเซนส์ตัวเองสักเท่าไหร่เลยเรา อ่ะ นี่ไง มาแล้วค่ะ Judgment Reverse เข้าใจยังเอ่ย เพราะฉะนั้นอย่าทำนะคะ เลิกทำเพราะสุดท้ายมันก็จะวนลูปกลับไปอยู่ที่เดิมเลยคือ อุ้ยคุยกันดูดีกันหนุ่มกันหนิงอาทิตย์หนึ่งผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอุ้ยกำลังดีอะไรอยู่ๆหายไปเลยหมายถึงเขานะคะ ก็กลับไปเป็นเขาคนเดิมแล้วคุณก็จะกลับไปวนอยู่ที่เก่า เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะหายไปหายไปเลย ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจแล้วก็ไม่ต้องคิดด้วยว่า ถ้าหนูหายไปเขาจะมาตามหนูไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เพราะมันเป็นคำถามยอดฮิตเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนมาดูแบบคำถามร้อยหนึ่ง มาบ่อยเลยค่ะคำถามเนี้ย ถ้าหนูหายไปเขาจะมาง้อหนูไหมคะ หนูบล็อกเขาไปแล้วค่ะ เขาจะตามง้อหนูไหมคะ บางทีเราก็งงเอ้า เธอบล็อกเขาไปนะจ๊ะที่รัก แล้วเขาจะไปตามเธอที่ไหน <laughs> นึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าทำมันดูตลก เขาจะมาหัวเราะคุณได้ทีหลังว่าทำอะไรวะเนี่ย <laughs> นึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เลย อยู่ไปแบบปกติ โอ้ เอาจริงๆไหมไพ่วันนี้มันไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจอ่านหรือเราหิวข้าวนะ แต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ มันมีคนสองคนที่โตแล้วล่ะ โตแล้ว โตทั้งคู่เลย แต่มาเล่นเกมกันเป็นเด็กๆ ฉันเล่นเกมเธอบ้าง เธอเล่นเกมฉันบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย สลับสับเปลี่ยนเกมกันไป ซึ่งดูแล้วหาสาระอะไรไม่ได้เลย เรามาคิดเมนูอาหารน่าจะมีสาระกว่าไหมคะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนาะ อ่ะ มาอีกรอบนึง ย้ำ อย่าเล่นเกมนะลูก หยุดเล่นเนาะ เพราะว่าไพ่พลังงานในวันนี้นะคะ ไม่ใช่เด็กๆแล้ว คนคนนี้หน้าที่การงานดีแล้วระดับเป็น Emperor แล้วด้วย ไม่ใช่เด็กน้อย แล้วคุณเองถ้าคุณเป็นเด็กน้อยๆอยู่คุณก็คงไม่ไปชอบ The Emperor เช่นกัน เพราะฉะนั้นดูเหมือนมีงานมีการทำดีแล้วทั้งคู่ แต่ประสบการณ์เรื่องความรักนะคะ ดูดูด้อยมาก ดูต่ำทั้งคู่เลยเนาะ ลองดู <laughs> อย่าไปเรียกร้องความสนใจกันแปลกๆ ถ้าไม่ได้ทำปล่อยผ่านไปฟังไปฮาๆนะคะ จะได้เอาไปปรับใช้เวลาเจอความรักครั้งใหม่เนาะ อามา The Moon นี่มีความลับแล้วเนี่ย ดูซิ ความลับของใคร เพราะว่าพลังงานในวันนี้พอๆกัน ต้องมาถามว่าความลับของใครก่อน อ่ะดูนะคะ ความลับของใครและความลับอะไร Nine of Swords ความลับของคนที่อยากคุย คุณอยากคุยกับเขาไหม เท่าที่ดูเขาอยากคุยกับคุณแต่เขาไม่อยาก เอ้ยแต่เขาไม่คุย ไม่ใช่ไม่อยาก อยากคุยแต่ไม่คุย เพราะฉะนั้นน่าจะของเขาแหละอะ มาดูซิว่าเขามีความลับอะไรอยากจะบอกคุณก่อนที่เราจะไปดูไพ่ข้อความ Nine of Wands กำแพงค่ะ รู้อยู่ว่ามีกำแพง แล้วมีเพราะอะไร มีเพราะเกมที่คุณเล่น หรือว่ามันไม่มีเกมแต่กลัว โอเค ได้คำตอบแล้วเกมค่ะ โอเคคุณคะ มันไม่ใช่ความลับ มันเป็นการวางแผน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ คนคนนี้รู้ทันคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามอย่างที่บอกเลยคือเขาไม่โง่ คนที่สามารถทำมาหากินเป็นขั้น The Emperor ได้แล้วอ่ะ ไม่โง่แน่นอน นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเจอประสบการณ์อะไรต่างๆมามากมาย แล้วไพ่ The Emperor เป็นไพ่ที่เราไม่ชอบเลย เราจะพูดอยู่ตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามากลับหัวกลับหางแบบนี้ เพราะมันหมายถึงคนคนหนึ่งที่มีความซิกแซกสูงมาก เป็นคนที่ขี้โกง เป็นคนที่ฉลาดมาก และค่อนข้างรู้วิธีการทำยังไงให้มันเข้าทางตัวเอง ดังนั้นตอนเริ่มต้นเราบอกว่าหยุดทำเพราะมันจะเป็น backfire backfire คือมันจะกลับมาสร้างปัญหาให้คุณในอนาคตเหมือนไฟมันลนหลังคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะมันจะเป็นชนักติดหลังทำให้คุณรู้สึกว่าเราทำแบบนี้ไปนะ มันได้ผลเดี๋ยวเราทำอีก มันก็จะได้ผลไหม มันจะเป็นอะไรที่ไม่ดีล่ะพูดเลย ดังนั้นคนคนนี้บอกว่าที่เขาทำอยู่มันไม่ใช่กำแพง มันคือเกม เกมเพราะอะไร เพราะคุณก็เล่นเหมือนกัน ดังนั้นเลยวันนี้นะคะ ประเด็นของเราคือเขามองเห็นตั้งแต่แรกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณที่ มันเป็นเกมเหมือนกัน ถ้าคุณจะเถียงว่าหนูไม่ได้เล่นเกมกับเขาค่ะ บ่อยมากเลยค่ะ มาร้อยคนจะเถียงสักเก้าสิบเก้าคนที่บอกไม่ได้เล่นเกม แต่พอเล่ามาปุ๊บเรากุมขมับเลย เราก็บอกอันนั้นแหละค่ะ เขาเรียกว่าเกม เขาเรียกว่า manipulative manipulation ด้วย คุณเป็นพวก manipulative เพราะคุณชอบควบคุมสถานการณ์โดยที่คุณไม่ยอมรับหรือบางทีคุณไม่รู้ตัวนะคะ แต่อันนี้เขายอมรับนะว่าเขาเป็น เขาเป็น the master of manipulative เป็น master เลย เป็นพวกชอบควบคุมคนอื่น ชอบเล่นเกม ในขณะที่คุณเป็นแค่มือสมัครเล่นคุณเลยไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังทำ อันนี้เราไม่ได้ตำหนิคุณนะคะ เรากำลังชี้ทางให้คุณเห็นว่าบางครั้งการที่ทำอะไรขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกที่มันเป็นลบๆ มันก็จะส่งผลลบๆให้เราเช่นกัน มันส่งผลยังไง ส่งผลตรงที่ว่าเขารู้ว่าคุณเล่นเกม เขาก็เล่นเกมกับคุณสนุกดี ทำให้หึงเหรอ ก็ได้เลย หึงอยู่ จริงๆก็ได้ผล ไม่ใช่ว่าไม่ได้ผลเลย เพราะตอนแรกไม่มีสติ ก็ตามน้ำไปตามเกมไป อ่ะ พอมีสติปุ๊บ อ่ะ รู้แล้วล่ะว่านี่คือเกม แล้วมันจะได้ผลต่อไปไหม ไม่ เพราะคุณจะทำได้ครั้งเดียว แล้วครั้งต่อไปเขาจะสติเขาต่อให้ไม่มีเขาก็รู้ว่ามันเป็นเกม นึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นหยุดทำนะคะ อย่าให้มันมีครั้งที่สอง ให้มันมีแค่ครั้งเดียว เนาะ แล้วก็ต่อไปนี้นะคะ ถ้ามันยังจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คนคนนี้ก็จะสร้างสรรค์เกมมาให้คุณเล่นเรื่อยๆ เพราะเขารู้แล้วว่า อ๋อ จริงๆ เธอชอบเล่นเกม เธอไม่ชอบอะไรที่มันปกติ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันไปได้ดีตัดเกมออกไปตั้งแต่ต้น เชื่อเราไหม ทุกคนมีเกมให้ให้ให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นทั้งนั้นมีหมดเลย บางคนก็เป็นโรคอยู่อย่างหนึ่งคือเรียกร้องความสนใจคู่รักหรือคู่กรณีโดยการที่วันนี้ไม่สบาย เพราะอยากให้เขาอ้อน นี่ก็คือเกมอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเลยมันก็ไม่ได้หรอกมันก็ต้องมีบ้าง แต่อย่าให้มันออกแนวลบมากกว่าบวก นึกออกไหมเอ่ยเนาะเอามาดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้าง เขาอาจจะอยากคุณถามว่าลองดูซิว่าใครจะเล่นเกมได้เก่งกว่ากัน อันนี้เราพูดเอง เราเคยพูดกับคู่กรณีเรา เราเคยดีลอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่โอ้โหฉายาฉายาคาสโนวาเมืองไทยนะคะ ไม่ถึงกับเมืองไทยหรอกในกลุ่มเขานั่นแหละ ใครๆก็บอกไทนี่ระวังนะคะ ผู้ชายคนนี้เจ้าชู้มาก มาวันแรกก็เล่นเกมเยอะเลยสุดท้ายจ้า ฉันไม่เล่นเกมอะไรเลย แต่ฉันเอาสันดานเสียๆของตัวเองเล่นค่ะ เป็นสันดานเสียๆคือขี้เกียจตอบข้อความบ้าง ขี้เกียจสนใจ เป็นสันดานไม่ดีนั่นแหละค่ะ สรุปคนเจ้าชู้แพ้ มา <laughs> อย่าเล่นเกมนะคะ อ่ะย้ำอ่ะ มาเขากำลังเหมือนถูกปลุกให้ตื่นนะคะ มาพบเจอความเป็นจริงว่า อ๋อ เธอก็เล่นเกมนี่ <laughs> ศีลเสมอกันว่างั้น <laughs> หัวเราะเจ้าเล่ห์มาก อ้าว มา มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่วนอยู่ในหัวของเขานะคะ แต่พอจะมาเป็นคำพูดไม่รู้จะพูดอะไร นี่ไงอยากคุยด้วย แต่ไม่รู้จะคุยอะไร เฮ้ยจริงๆนะคลิปวันนี้สาวๆเป็นเยอะนะ มากกว่าผู้ชายอีก โดยเฉพาะสาวๆยังเด็กๆอยู่จะเป็นกันมากแต่อายุเยอะๆก็เป็นนะคะหกสิบเจ็ดสิบก็มี อืมแล้วก็ไอ้ปัญหาต่างๆนานามันเกิดขึ้นจากเขานี่แหละเขาบอกว่าอาจจะเป็นเขาก็ได้มั้งที่เริ่มเล่นต้นเกมก่อน เริ่มต้นเล่นเกมก่อน มันก็เลยเพี้ยนแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าแข่งขันกันเนาะ ไม่ต้องแข่งเลยออกจากเกมไปค่ะ เหมือนที่เราบอกนั่นแหละ เราชนะ เราชนะคนเจ้าชู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่ได้ไปเล่นเกมกับเขาก็เล่นอยู่คนเดียว อืม นั่นไง เขาไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันคืออะไร รู้แค่ว่ามันแปลกๆ เราก็ยังคิดเลยว่าแปลกๆ เพราะว่าพลังงานแบบนี้มันไม่ค่อยมีไง นานๆจะมีสักคลิป อืม คนคุณเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า จบบริบูรณ์จบแบบ happy ending จบแบบมีความสุขมันมีอยู่จริง แต่ตอนนี้เตือนไว้ก่อนนะคะ อาจจะได้ไม่ได้อาจจะไม่ได้จบกับคุณนะ อาจจะไปจบกับคนอื่นแบบ happy ending เพราะฉะนั้น เลิกเล่นเกมนะ ถ้าไม่ได้เล่นปล่อยผ่าน ถ้าเล่นก็เอาไปปรับ หรือถ้ายังไม่เคยเล่นเลย ก็อย่าไปเล่นนะคะ มาดูซิว่า Romance Angels มีอะไรอยากจะบอกว่าบ้าง ศีลเสมอกันเลย เนี่ยแหละศีลเสมอแล้วมาเจอกัน ว่างั้น New Love โอเค ถ้าเลิกเล่นเกมเมื่อไหร่นะคะ จะชนะใจคนคนนี้ได้ คุณคะ เราคิดอะไรออกอยู่อย่างหนึ่ง เราคิดว่าคนคนนี้เล่นเกมกับคุณเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาคิดว่าคุณไม่รู้คุณต้องการอะไร มันเหมือนคุณกำลังสับสน เพราะไพ่คุณก็ค่อนข้างสับสนอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนคุณจะไปแต่คุณก็ไม่ไป มันเหมือนคุณไปบอกเขาคุณจะเลิกแล้วคุณก็โผล่กลับมาใหม่ มันเหมือนคุณไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไร คุณอาจจะแย้งว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่ไปถามตัวเองใหม่อีกรอบนึงว่าสิ่งที่คุณต้องการใช่เขาจริง ๆ หรือเปล่า เพราะดูเหมือนว่าบางที มันก็เหมือนคุณไม่ได้ต้องการเขาสักเท่าไหร่นึกออกไหมคะพลังงานมาออกมาแบบนี้ แล้วแล้วอย่างที่เราบอกศีลเสมอมาเจอกันนั่นแหละเหมือนกันเป๊ะเลยทั้งคุณทั้งเขาพอกันเลยค่ะ New Love ในที่นี้เขาอาจจะไปเจอคนใหม่ในอนาคต หรือคุณอาจจะได้ไปเจอคนใหม่ในอนาคต หรือคนทั้งคู่มาคิดได้ในอนาคตแล้วต่างคนต่างปรับตัวเองใหม่ แล้วมาคุยกันดีๆ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ได้หมดเลยอ่ะ romantic feeling อ่ะต่างคนก็ต่างมีความรู้สึกให้กันอยู่เขาก็มีให้คุณคุณก็มีให้เขา แต่ว่ามันสนุกกับการเล่นมากกว่า เล่นกับความรู้สึกกันสนุกจังเลย เย่ว่างั้น soulmate อ่ะนี่มันชั่วตรงนี้แหละ <laughs> มันจะชั่วตรงนี้แหละไอ้ตรง soulmate นี่เราไม่ชอบเลยนะเอาจริงเราถึงได้บอกว่าจะเป็น soulmate เลยเลยช่างหัวมันค่ะหาใหม่อย่าไปซีเรียสกับเรื่องอดีตชาติ เพราะฉะนั้นแล้ว soulmate มีหลายรูปแบบนะจ๊ะที่รักมันมีเยอะมากเลย อันนี้อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้เนาะหรือถ้าเวรกรรมหมดต่อกันอาจจะได้เป็นคู่รักกันที่เป็นรักกันมากๆในอนาคตก็ได้ เพราะว่า เราจะเคยพูดอยู่หลายคลิปเลยว่าการที่เรามากระตุ้นส่วนที่แย่ของกันและกันออกมามันไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยซะทีเดียว ถ้ามันอยู่ในจุดที่เหมาะสมไม่เยอะจนเกินไป มันจะทำให้เราเห็นอุปนิสัยเสียๆของกันและกัน มันจะทำให้เรารับกันและกันได้มากขึ้นด้วย ในจุดนั้น แต่อย่าให้มันเยอะเกินไปนะคะ เอาที่มันพอดีพอดีเนาะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ตั้งชื่อไม่ถูกเลย <laughs> แม่ เอาเป็นว่าเนาะ ไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ถ้าตรงเอาฟังเหมือนละครวิทยุแหละ สนุกสนานฮาๆไป แล้วก็รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวรับประทานแล้วเราหิวมากเลย หิวมากๆ จะไปดื่มสักหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตคุยเรื่องดื่มแป๊บหนึ่ง คุณรู้ไหมในเคาน์เตอร์ ในเคาน์เตอร์ครัวเราอะเนาะ เครื่องดื่มเยอะมากเลย อันนี้ไม่ได้จะชักชวนให้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แต่เราจะบอกว่า เราอะเป็นคนที่ทำงานเยอะมาก อันนี้ขอเมาท์นิดนึงนะ ทำงานเยอะมากเลย แล้วพอกลางคืนสมองมันหลับไม่ลง รู้ไหมเราเราทำยังไง ชงจินโทนิกดื่มค่ะ วอดก้าเอย มาร์ตินี่ ไวน์บ้างอะไรเงี้ย โอ้คุณหลับสบายมากเลย อย่าไปพึ่งยานอนหลับเนาะ เสียสุขภาพ ไอ้พวกเนี้ยถ้าไปดื่มเยอะจนเกินไป มันจะทำให้เลือดสูบฉีดดีด้วย ลองดูเนาะ <laughs> เหมือนชวนเพื่อนกินเหล้าอะ เอาเป็นว่าวันไหนว่างๆจัด meeting กันแล้วดื่มกันเนาะ นะจ๊ะ <laughs> ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ หกสิบสามใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปคนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ